ว่าประเทศไทยกำลังก้าวสู่ความสงบนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นการบริโภค แล้วก็เพิ่มความเชื่อมั่นนักท่องเที่ยวเข้าประเทศได้ตามเป้าด้วยเนี่ยนะคะ ทางด้านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ คุณสมบัติคุรุพันธ์บอกว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวไทยปีนี้ดีกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาก เพราะว่าช่วงนั้นประเทศก็เกิดความรุนแรงทางการเมือง แต่ว่าปีนี้ที่มีการเลือกตั้งเนี่ยเชื่อว่าจะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ไม่มีเหตุรุนแรงหลังเลือกตั้ง แต่ว่าถ้าหากว่าจะมีปัญหารุนแรงขึ้นบ้างตามที่หลายฝ่ายประเมินก็เชื่อว่าไม่น่าจะรุนแรงจนกระทบภาพรวมของการท่องเที่ยว เพราะว่านักท่องเที่ยวก็มีความเข้าใจในสถานการณ์การเมืองในไทยดีขึ้นนะคะ ก็มั่นใจว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติปีนี้จะเป็นไปตามเป้าที่ สิบหก ล้านคน เพิ่มจากปีที่แล้วที่มี สิบห้าจุดแปด ล้านคนนะคะ ไปฟังเสียงปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากันค่ะ
สถานการณ์ท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นนะครับ เพราะว่า ทั่วโลกก็เจอวิกฤตปัญหาที่ไม่แตกต่างประเทศไทย ประชาคมไทยและประชาคมโลกก็เข้าใจสถานการณ์การท่องเที่ยว ก็เห็นว่าวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นวิกฤตที่ขึ้นเฉพาะห้วงเวลาเฉพาะท้องถิ่นนะฮะฉะนั้นไม่จะไม่กระทบโดยองค์รวม ก็โชคดีครับที่ บ้านเมืองเรานั้นมีวิกฤตค่อนข้างที่เล็กน้อยนะฮะแล้วก็ห้วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ ก็ไม่ไม่กระทบครับนะปีนี้ช่องทางการท่องเที่ยวมีเยอะขึ้นมากมายขึ้นและกิจกรรมหลากหลายขึ้นนะครับ แล้วก็สถานการณ์ของทั่วโลกไม่ว่าในเอเชียหรือระดับโลกก็มีผลกระทบทำให้คนที่มาเที่ยวประเทศไทยอาจจะสูงขึ้นนะครับ
ค่ะทางด้านของนางสาวฟางเอกลักษณ์รุจี ผู้จัดการอาวุโสกิจการบรรษัทกิจการสาธารณะเทสโก้โลตัสนี่ก็เชิญชวนประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อที่จะเลือกคนดีมาบริหารประเทศนะคะ แล้วก็ฝากรัฐบาลใหม่เนี่ยให้มีนโยบายส่งเสริมสุขภาพของประชาชนสังคม ควบคู่กับนโยบายเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ
มาดูที่ความคิดความเห็นของ